พ่อแม่เธอยังใช้หนี้ฉันไม่หมด ฉันก็แค่ต้องการให้เธอกลับไปกับฉัน
ชาตินี้ทั้งชาติอ่ะฉันก็ไม่ยอมกลับไปแต่งงานกับคนอย่างแกหรอก
ไออาชีพแม่ค้าเนี่ยมันไม่เห็นจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรตรงไหนเลย
นี่แกจะทำอะไรอ่ะยะ สวัสดีจ้ะพี่ วันนี้เอาอะไรดี
เอาแกงหน่อไม้เหมือนเดิมค่ะ
ได้แล้วเอาเพิ่มข้าวเหมือนเดิมด้วยไหม
ได้จ้า
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย นั่นมันจุ๋มนี่หว่า จุ๋มจริงด้วย หนีมาอยู่นี่เอง
นี่จ้า ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
กลิ่นดีมาก รับอะไรดีคะ
จุ๋ม
ตะ นี่ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ทำไม ตกใจเหรอ ที่ในที่สุดฉันก็หาเธอจนเจอ <laughs> นี่เธอคิดเหรอว่าเธอจะหนีคนอย่างฉันพ้นนะ
แกออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวสิ จะรีบไล่กันไปไหนล่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คุยกันก่อนดิ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคนอย่างแก
ปากดีนะจุ๋ม หรือเธอต้องให้ฉันเตือนสติเธอ ว่าครอบครัวเธอเป็นหนี้ครอบครัวฉันอยู่นะ ส่วนเธอ คือสมบัติที่พ่อแม่เธอขายเพื่อใช้หนี้ครอบครัวฉันไง
ไม่ใช่นะ ฉันเป็นคนไม่ใช่สิ่งของ แล้วอีกอย่างอ่ะฉันก็มีชีวิตของฉัน
<laughs> เนี่ยนะชีวิตเธอ เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงเนี่ยนะ <sighs> ถ้าเธอยอมแต่งงานกับฉันเนี่ย ฉันว่าป่านนี้เธอได้เป็น คุณนายใช้ชีวิตสุขสบายไปตั้งนานแล้ว
ให้ฉันแต่งงานกับคนอย่างแกนะ ฉันยอมลำบากทั้งชีวิตจริงยังดีกว่าอีก
คนอย่างฉันมันทำไม ฉันมีดีเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ผู้หญิงเขาก็อยากเข้าหากันทั้งนั้นน่ะ มีแต่เธอนี่แหละ ที่โง่อยากมาเป็นแม่ค้าแบบนี้ แล้วเป็นไง เป็นแค่แม่ค้า ไม่มีเกียรติ <laughs> ไม่ได้เชิดหน้าชูตาในสังคมไฮโซเหมือนคนอื่นเขา
ถึงอาชีพแม่ค้าอย่างฉันมันจะไม่มีเกียรติแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้ฉันมีกินไม่ได้เดือดร้อนหรือลำบากอะไร และอีกอย่างนะ อาชีพแม่ค้าอย่างฉันอ่ะมันก็ทำให้ฉันภูมิใจมากกว่าที่จะต้องไปแต่งงานกับคนนิสัยแย่ๆอย่างแกอ่ะ
จุ๋ม นี่เธอจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าคนอย่างฉันทำอะไรได้บ้าง
ก็ลองทำดูสิถ้าแกทำอะไรฉันนะฉันจะเรียกให้คนแถวนี้ช่วย ดูซิว่า ถ้าเกิดมีข่าวขึ้นมาไฮโซอย่างแกอ่ะมันจะเป็นยังไง ชีวิตใครมันจะพังกว่ากัน
มีอะไรให้ช่วยบอกได้นะคะ
ฝากไว้ก่อนเถอะจุ๋ม ฉันกลับมาอีกแน่
ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ เรียบร้อย ยกไปเก็บก่อนดีกว่า
อ้าว ร้านปิดแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพอดีข้าวเหลือนิดเดียวเองอะค่ะ
โธ่ เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ของที่เหลือเนี่ยขายผม พอดีผมขับรถผ่านมาเห็นว่ามันน่ากินมากเลยอะแต่ไม่คิดว่าจะปิดเร็วขนาดนี้ครับ
โหแค่ร้านข้าวแกงธรรมดาเองค่ะว่าแต่คุณเถอะดูจากการแต่งตัวแล้วไม่ใช่คนไม่มีตังค์นะคะทำไมไม่ไปร้านอาหารที่มันดีๆล่ะคะมาทานข้าวข้างทางแบบร้านฉันทำไม
โถคุณพูดเป็นละครไปได้ คนสมัยนี้เขาไม่ตัดสินกันที่ภายนอกแล้ว และอีกอย่างนะครับใช่ว่าคนรวยทุกคนติดหรู บางทีมันก็มีคนแบบผมเนี่ยครับที่ติดดิน ถึงมีเงินเก็บไง
อ๋อ <laughs> ก็คงจะจริงของคุณนะคะ ปกติเนี่ยฉันเจอแต่คนรวยที่นิสัยเสียชอบเอาเปรียบคนอื่น ชอบใช้เงิน ซื้อทุกอย่างแม้กระทั่งความเป็นคนนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะตัดสินคุณเลยนะคะ ต้องขอโทษทีนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เราสรุป จะขายไหมครับเนี่ย
อ๋อ
ข้าวแกง
<laughs> ได้ได้ค่ะขายค่ะงั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งรอสักครู่นะคะ
เอานี้นะ
ได้ค่ะ ได้ละค่ะ
เอออันนี้ผมไม่ได้สั่งนะ
ฉันแถมให้นะคะไหนๆมันก็เหลือแล้วทานให้อร่อยนะคะ
ได้ครับ อืม ข้าวแกงธรรมดา รสชาติไม่ธรรมดานะครับเนี่ย อร่อยแบบนี้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมากินอีก
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้แล้วค่ะ30 บาทค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ แกมาทำอะไรที่นี่อีก มีธุระอะไร
ก็ไม่ได้มีธุระอะไร แต่เธออย่าลืมสิ ว่าพ่อแม่เธอยังใช้หนี้ฉันไม่หมด ฉันก็แค่ ต้องการให้เธอกลับไปกับฉัน
ฝันไปเถอะชาตินี้ทั้งชาติอ่ะฉันก็ไม่ยอมกลับไปแต่งงานกับคนอย่างแกหรอก และอีกอย่างอะนะแกก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับฉันหรอกแกแค่อยากจะเอาชนะฉัน นี่คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ
เลิกเพ้อเจ้อแล้วก็กลับไปกับฉันได้แล้ว ไออาชีพแม่ค้าเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่มันทำให้เธอภูมิใจมากนักหรอก อาชีพที่ต้องเอาของไปแลกกับเงินคนอื่นเขาอะ มันไม่เห็นจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรตรงไหนเลย
แต่การที่ฉันเป็นแม่ค้าฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าที่จะไปเป็นเมียคนอย่างแกคนที่ชอบดูถูกอาชีพคนอื่นเขาแบบเนี้ย
จุ๋ม
ทำไม
พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหม ฮะ หรือว่าเธออยากให้ฉันใช้กำลัง ได้ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอรู้ว่าอะไรที่ฉันไม่ได้มาเนี่ย ฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง
แกจะทำอะไรอะ ยะ นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย เอ้ยหยุดเลย หยุดเลย
นี่คุณ ทำอะไรอ่ะหยุดเลยนะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าไอ้นี่คือกิ๊กเธอ ที่เธอไม่ยอมกลับไปกับฉันเพราะว่าเธอติดผู้ชายอยู่ที่นี่เองเหรอ
เกินไปแล้ว เลิกพูดจาแบบนี้ได้แล้วนะครับ มันไม่แมน
แล้วไงวะ แกรู้ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้ครอบครัวมันติดหนี้ฉันอยู่ เพราะฉะนั้น ฉันคือเจ้าชีวิตมัน ฉันจะพูดฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ปะวะ
ไม่มีใครเป็นเจ้าชีวิตใครทั้งนั้นครับ ถึงคุณจะเคยมีความสัมพันธ์กัน แต่เขาไม่ใช่ของคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินชีวิตคนอื่น
นี่ แกอย่าทำเป็นพระเอกให้มากนักเลยฉันจะอ้วกวะ แกคิดเหรอวะ ว่าฉันจะกลัวคนอย่างแก
ถึงคุณไม่กลัวผม อย่างน้อย คุณควรกลัวกฎหมายบ้างนะครับ ทำไมล่ะครับ ที่ร้านนี้มีกล้องวงจรปิด มันจะมีหลักฐานเพียงพอที่ผมจะแจ้งจับคุณ
นี่ แกคิดจริงๆเหรอวะ ว่าตำรวจจะทำอะไรคนรวยๆอย่างฉันได้
ก็ไม่แน่ครับ ถ้าเป็นคนที่ผมรู้จัก ตำรวจดี
นี่ แกขู่ฉันเหรอ
ผมไม่ได้ขู่ครับ ผมพูดจริง ถ้าคุณยังไม่เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ ยังละลานเธออยู่ ผมจะขอช่วยเธอดำเนินคดีกับคุณ สุดความสามารถ
และถ้าคลิปเนี้ยเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณะนะ แกเตรียมถูกประณามจากสังคมได้เลย
นี่เธอ เออฉันไปก็ได้วะ ถือว่าพวกแกสองคนโชคดีไปนะ ที่ฉันมีธุระต้องไปทำต่อ
ขอบคุณนะคะที่ช่วย แต่ เราปล่อยเขาไปอย่างนั้นดีเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีตำรวจที่เชื่อถือได้อยู่ เดี๋ยวเอาหลักฐานไปแจ้งความกัน เขาหนีไม่พ้นกฎหมายหรอกว่าแต่คุณเป็นไรไหม
ไม่เป็นอะไรมากค่ะ
ต้องช่วยเก็บ
ค่ะ
สวัสดีครับ เลขาคุณแทนที่นัดเซ็นสัญญากันใช่ไหมครับ ครับผมกำลังเข้าไปครับใกล้ถึงแล้วครับ
ค่ะท่านประธาน ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คุณตะคะเดี๋ยวท่านประธานจะเข้ามาแล้วนะคะ
ครับได้ครับ
สวัสดีครับคุณตะ
สวัสดีครับ
นี่คุณ อย่าบอกนะว่าคุณคือคนที่มาเซ็นสัญญากับผมวันนี้
งั้น แสดงว่าคุณคือคุณแทนประธานบริษัทนะสิ คุณแทนครับ คือเรื่องที่ร้านข้าวแกงอ่ะผมอธิบายได้นะครับ
จำเป็นด้วยครับ ที่ร้านข้าวแกงเนี่ย ผมเห็นเองกับตา มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณมีพฤติกรรมยังไง
งั้นก็ แสดงว่า คุณจะไม่เซ็นสัญญากับผมหรอครับ
คุณ มาขนาดนี้แล้วเนี่ย คุณยังคิดว่าผมอยากจะทำธุรกิจกับคนที่นิสัยแย่ๆแบบคุณอีกเหรอ ฮะ ผมยังแปลกใจนะที่คุณทำพฤติกรรมแบบนั้นคุณยังมาลอยหน้าลอยตาแบบนี้อีกเนี่ย
คุณแทนครับ คือคุณจะเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องธุรกิจของเราไม่ได้นะครับ
พอครับ ยิ่งคุณพูดเนี่ยมันยิ่งอยู่แย่ เอาเป็นว่า เรื่องสัญญาเนี่ย ผมเสียใจด้วยนะครับ ผมเซ็นสัญญากับคุณไม่ได้ อ๋อแล้วก็เรื่องคดีที่คุณไปทำร้านข้าวแกง คุณเตรียมรอหมายจับได้เลย ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว
คุณแทนคุณแทนครับคุณแทน เฮ้ย